ที่เราเห็นเนี่ยให้เขียนว่าเกิดอะไรขึ้น เราเราอธิบายได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เกิดขึ้นได้อย่างไร คือคือถ้าเราลงไปในชุมชนแล้วอธิบายไม่ได้ มันก็ไม่มีความหมาย อืม คือ จะใช้คำว่าแต่งเรื่องก็ไม่เชิงคืออธิบาย แต่เรียบเรียงสิ่งอธิบายในสิ่งที่เราเห็นมาเนี่ยว่ามัน ซึ่งเบื้องหลังมันก็คือเราเห็นอะไร หรือ เรารู้สึกยังไง ก็เอามาเขียนเป็นเรื่องราว
แต่ละคนเห็นอะไรรู้สึกยังไงฟังจากเพื่อนที่รู้สึกและเห็น
อืม
แล้วเอามาเรียงร้อยเป็นเรื่องเดียวกัน เพื่อที่จะมาเล่าให้ฟังว่าตกลงอะเรื่องราวเหล่านี้เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
กับอารมณ์ความรู้สึกกับสิ่งที่แต่ละคนเห็นมา ถ้าต้องถูกมาทำให้เป็นเรื่องเดียว
อืม
จะเขียนเรื่องว่ายังไง
ซึ่งซึ่งเมื่อกี้มีนักศึกษา ขอตัวอย่าง ผมบอกไม่มีตัวอย่างให้ เพราะว่าเราเห็นไม่เหมือนกันอ่ะ
อ่า
อืม
ไหมคะ
ไม่มีผิดไม่มีถูก
อ่า
เขาต้องถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นออกมาด้วยตัวของเขาเอง นี่แหละทักษะของวิศวกรสังคม อืม ก็เขียน ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเกิดขึ้นได้อย่างไร อืม อืม
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะครับ ทั้งสุภาพบุรุษหน้าตาดีและสุภาพสตรีหน้าตาสวยทั้งหลายนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ นาฬิกาชีวิตนะครับของกลุ่มของพวกผมนะครับที่ทำไป ก็มีสมาชิกนะครับจำนวน แปดคนด้วยกันนะครับ และก็ในนี้นะครับก็จะเขียน ชีวิตประจำวันที่เขา ได้ทำกันเป็นกิจวัตรคนที่หนึ่งนะครับนาย ทิติวุฒินะครับผม เราจะเริ่มตั้งแต่ตอน ตีหนึ่ง ตีหนึ่งก็คือของเขาก็เขาจะเริ่มทำการบ้านนะครับผมทำการบ้านตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองก็ยังทำการบ้าน นะครับอันนี้คือเป็นกิจวัตรของนายทิติวุฒินะครับคือคนนี้นะครับส่วนตีสามนะครับเขาดูบอลตีสี่หลับตีห้าหลับ หกโมงเช้าก็ยังหลับอยู่เดิมเหมือนเดิมนะครับเจ็ดโมงก็ยังหลับนะครับผมชีวิตนี้ก็จะหลับนะครับผม
ว่าก็ตอนที่เขียนหนังสือมาขอพระราชทานชื่อให้เหตุผลว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเปิด เอ่อเขาเรียกอะไรนะประสิทธิ์ประสาทวิชาในคณะสาขาแขนงต่างๆให้กับเยาวชนในพื้นที่ให้กับชุมชน เพื่อที่จะเกิดการพัฒนาของพื้นที่อย่างทั่วถึงให้ประเทศไทยมีความมั่นคงสืบไป เขียนไปทำนองเนี้ย ให้พสกนิกรได้อยู่ร่มเย็นด้วยองค์ความรู้หลากหลายสาขาหลากหลายวิชา ในหลวงบอกว่า ก็เธอทำงานเหมือนฉันเลยนี่ เธอทำงานเหมือนฉันเลยนี่ เพราะฉะนั้นก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอที่เธอจะเป็นคนของฉัน พระราชบัญญัติออก ในหลวงเลยพระราชทานตราพระราชลัญจกรที่ติดอยู่ที่หน้าอกพวกเราเนี่ยตราพระราชลัญจกรให้ เป็นการเอาภาษาพี่นะเป็นการ confirm ยืนยันชัดเจนว่า เธอไม่ใช่แค่คนของพระราชาเป็นคนของพระราชาแต่เธอคือตัวแทนของพระราชา เพราะตราของพระราชลัญจกรคือตราประจำพระองค์
ว่าต้อง ต้องถอดกระบวนการการทำงานของเขาเนี่ยให้ได้สิบห้ากระบวนการเป็นอย่างน้อยสิบหกได้ไหมได้ไม่โกรธ ทุกกระบวนการ ต้องมีเวลากำกับเป็นนาที แม้หนึ่งร้อยยี่สิบนาที ก็เขียนหนึ่งร้อยยี่สิบนาที
สองชั่วโมง
ทำอย่างไรมีอะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่กระบวนการที่สองทำอะไร ทำอย่างไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่และ ทุกกระบวนการเมื่อคนที่หนึ่งถามเสร็จ ถามซ้ำได้ไหมไม่ควรให้เพื่อนถามบ้าง นะครับ นะครับอย่าถามคนเดียวเราไม่ต้องการฝึกให้คนเก่งคนเดียวเราต้องการให้ทุกคนเก่งเหมือนเหมือนกันดังนั้นฝากท่านอาจารย์ด้วยนะครับช่วยโค้ชอย่าถามคนเดียวแล้วก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนคำถาม ถามเสร็จก็ตอบแล้วก็บันทึกแล้วก็เปลี่ยนคนถามไปเรื่อยนะครับ
วิศวกรสังคมหมายถึง นักศึกษาที่ผ่านการบ่มเพาะ เพื่อพัฒนาศักยภาพและทักษะการเป็นวิศวกรสังคมทั้ง สี่ ประการคือ เป็นนักคิด ทักษะการคิดวิเคราะห์ เชิงเหตุผล เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย เป็นนักสื่อสาร ทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อการแก้ปัญหา เป็นนักประสานงาน ทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากข้อขัดแย้ง ระดมสรรพกำลัง ทรัพยากรเพื่อการแก้ไขปัญหา เป็นนวัตกร ทักษะการสร้างนวัตกรรมบนฐานข้อมูลชุมชน เครื่องมือฝึกทักษะวิศวกรสังคมได้แก่ หนึ่ง เครื่องมือฟ้าประทาน ฝึกให้นักศึกษามีทักษะการคิดวิเคราะห์ เชิงเหตุผล เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย รู้จักแยกแยะข้อเท็จจริง ออกจากอารมณ์และความรู้สึก ยอมรับความเห็นต่างและสามารถหาจุดร่วมเพื่อการพัฒนา สอง เครื่องมือนาฬิกาชีวิต ฝึกให้นักศึกษาเป็นนักสื่อสารและนักคิด มีทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อการแก้ปัญหา เข้าใจและเคารพวิถีชีวิตของเพื่อนร่วมงานและคนในชุมชน เลือกเวลาและประเด็นการมีส่วนร่วมได้อย่างเหมาะสม สาม เครื่องมือไทม์ไลน์ พัฒนาการ ฝึกให้นักศึกษาเป็นนักประสานงาน มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากข้อขัดแย้ง ระดมสรรพกำลัง ทรัพยากร เพื่อการแก้ปัญหา สร้างความร่วมมือ และการมีส่วนร่วม เพื่อเรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน และวางแผนอนาคต สี่ เครื่องมือไทม์ไลน์ กระบวนการ ฝึกทักษะให้นักศึกษาเป็นนวัตกร มีทักษะการสร้างนวัตกรรมบนฐานข้อมูลชุมชน รู้จักขั้นตอนอย่างถ่องแท้ เพื่อพัฒนาตามศักยภาพอย่างตรงเป้าหมาย ศึกษาขั้นตอนการดำเนินการของสิ่งที่กำลังศึกษา เพื่อเป็นการวางแผนอนาคตในการสร้างนวัตกรรม ห้า แผนการพัฒนานวัตกรรม เป็นการวางแผนสร้างนวัตกรรมด้วย เอ็ม ไอ ซี Model เพื่อลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพ เพื่อเพิ่มมูลค่า เพิ่มคุณค่า Modify การปรับเปลี่ยนขั้นตอน ยุบรวมขั้นตอนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น Improve การปรับปรุงขั้นตอนเดิมให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น Create การเพิ่มเติมขั้นตอนใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้น